พาไปดูการเตรียมความพร้อมการลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วง 7 วันอันตรายกันบ้างนะคะ ซึ่งเทศบาลเมืองคลองแหค่ะได้เปิดศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน แจกน้ำดื่มและขนมผู้สัญจรช่วงเทศกาลสงกรานต์ นายอรุณบุญรัศมีรองนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหเป็นประธานเปิดศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของเทศบาลเมืองคลองแหช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงที่ประชาชนจำนวนมากใช้รถใช้ถนน เดินทางสัญจรกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวทำให้มีปัจจัยเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงปกติ และบ่อยครั้งขึ้นในทุกๆปี ซึ่งทางเทศบาลได้วางแผนงานบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ โดยตั้งจุดตรวจอำนวยความสะดวกระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2566 ณ บริเวณพื้นที่ใกล้กับปั๊มปตท.คลองแหฝั่งขาออก ถนนลพบุรีราเมศ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
รองนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหครับได้ร่วมแจกน้ำดื่มและขนมของฝากให้กับผู้ที่สัญจรไปมา และเน้นย้ำไปถึงพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนน ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยไม่ประมาท หากง่วงหรือเหน็ดเหนื่อยจากการขับขี่ สามารถแวะพักได้ที่ศูนย์ของเทศบาลตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ในส่วนของเทศบาลเมืองคลองแหจะพยายามให้การอุบัติเหตุลดให้เหลือน้อยที่สุด ให้ประชาชนที่จะเดินทางเหนื่อยจากการเดินทางได้แวะเพื่อจะพักผ่อนดื่มกาแฟ ดื่มน้ำหรือเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะให้เดินทางต่อโดยสวัสดิภาพครับก็ฝากถึงประชาชนผู้ที่จะเดินทางออกต่างจังหวัด ไม่ว่าใกล้หรือไกล ถ้าเหน็ดเหนื่อยก็ขอให้แวะ พักผ่อนก่อนเพื่อความลดอุบัติเหตุ เพื่อจะปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองและครอบครัวครับ